แบกกอยมาแต่ป่าแต่ดงสุดท้ายบ่ได้กินทุกคนเอ้ย เป็นหยังคือบ่ได้กินเอ้าคลิปเดียวสาวสีจะพาลงไปเบิ่งเนาะ บ่เหลือหยังเลยทุกคนเลยกอยที่ แบกมาหามมานะเนาะอ่ะ ก่อนอื่นก็สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อเนาะ บรรยากาศค่ายคำลงแรง หลังฝนตกเนาะ เฮ็ดคืออาจจะหยุดแล้วทุกคนแต่ก็ยังตกบางแน่ฝนนะ ยังเปียกซุ่มอยู่ อันห้องอยู่นี่ก็ห่านเด้อทุกคนเลยลงมาใกล้บ่ได้ดอกทุกคนเลย เป็นห้องอยู่โอ้ย อ่าไปมื้อนี้สาวซีโอ้ย ห่าน มื้อนี้สาวซีจะพาลงไปเบิ่งกอยเนาะ เพราะว่าอันนี้หาหาก็มาจากข้างนอกเพื่อได้ได้ยินอัน อัน อีพ่อโทรไปบอกเนาะ ไง เปียกว่าห่านตัวหนึ่งก็ดังห้องดังๆทุกคนเลย บรรยากาศได้ทุกคนเด้อ ป้า <laughs> ทุกคนเห็นว่าคลิปก่อนหน้านี่อ่ะสาวสีอัน ตอนแรกนะทุกคน กลัวจะได้กอยมากินนะมันโมเมนเรื่องง่ายๆเลยทุกคนเลย สาวสีจะเล่าสู่ฟังเนาะ ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปอ่าสองสามมื้อที่แล้วเนาะทุกคนเนาะ อยู่ใส่เนาะบัดนี้ อ่าสองสามมื้อที่แล้ว อัน สาวสีไปเอากอยเนาะไปรอบแรก เอารถอีแตนของพ่อนะไปแล้วก็อัน หมู่ในการอันไปขับรถอ่าชนเนาะ ไปขับรถชน หัว รั้วบ้านเขาเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ พอไปจากนี้แล้วก็ไปติดเนาะไปติดลมไปติดลมในหันอีกทุกคนเลยแบบมันไปบ่ได้เลยก็กลับมาเอามอไซค์ไปเอามอไซค์ไปก็ อัน เขาห้องหัวเทียนรถบ่ทุกคน ขาดอีกแล้วก็เบรก เบรกก็หักบัดนี้ทุกคนขากลับมานะแล้วก็พากันแบกมาเห็นว่าทุกคนไปย้อนไปเบิ่งคลิปแต่ชุดท้ายมาแล้วก็บ่ได้กินนะทุกคน เป็นยังบ่ได้กินนี่ อ่าก่อนอื่นสสีจะเล่าขั้นตอนการเฮ็ดก่อนเนาะทุกคนเนาะวิธีการเฮ็ดหลังจากเฮาเลาะไอ ปอกเปลือกอีหยังมันออกแล้วก็มาหั่นมาหั่นแล้วก็มา อ่านวดใส่กับ นวดใส่กับเกลือเนาะทุกคนเนาะ นวดแล้วก็ปะอ่าถิ่มไว้หนึ่งคืน แช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืน อ่ามือใหม่มาเฮาก็เอามาแช่น้ำ อันนี้หลังฝนตกใหม่มันจะอ่าขุ่นๆหน่อยนึงเนาะน้ำเนาะทุกคนเนาะ นี่ อ่าเฮาเอามาแช่น้ำกับประมาณ สามสี่มื้อนี่ก็ได้ทุกคนเลยบางคนเขาเจ้าก็หามื้อหรือว่าหนึ่งอาทิตย์บ่บ่เกินนี่เนาะทุกคนเนาะนี่ อันซองกระสอบเอาลงไป ยักแช่ไว้ อยู่ ต้นไม้กลางหนองทุกคนเลย เอาไว้กลางหนองแล้วก็พออ่าเฮากับลงมานวดเช้าแลงเนาะนวดให้น้ำน้ำมัน มันคล้ายๆคือน้ำน้ำน้ำนมข้าวนี่นะทุกคนแบบน้ำแบบคล้ายๆคือน้ำกะทินะไอ้น้ำมันมันจะขาวๆแบบนั้นเฮาก็ต้องนวดนวดเนาะทุกคนเนาะคือนวดเมื่อวานนี่ ก็เห็นอยู่เนาะ ประเด็นว่าเป็นหยังบ่ได้กินก็คือปลามันเอาไปกินเบิดทุกคนคิดเบิ่ง ปลานี่กินเบิดเลย แต่ว่า สาวซีก็โทรไปหาสาวซีสาวซีอยู่ข้างนอกเมื่อกี้นี่ก็บ่อยากเชื่อนะว่าเป็นมันก็เบิดแท้บ่ บ่อยากเชื่อว่ามันเบิดเนาะทุกคนเนาะ แต่สุดท้ายก็บ่เหลือหยังเลยทุกคนสองกระสอบนะปลาเอาไปกินจนเบิด อ่ามื้อแรกคืนแรกนะมัน มันน่าจะยังบ่ทันพอเนาะ ก็บ่คิดว่ามันจะกินนี่แหละทุกคนเลย เอาลงไปแช่เห็นบ่ เห็นแต่อันกระสอบมันกัดมูลเบิดอ่าเบิ่งเบิ่งสาวซีจะซี้เบิ่งเห็นบ่นี่ทุกคน นี่นี่นี่ปลายปลายนิ้วซี่ชาวซีเนาะนี่ นี่สีดำๆนี่กระสอบดำ พอตอนประมาณบ่ายๆจักหน่อยเนาะว่าจะลงมานวดมันเอาไปกินจนเบิดเหลือแค่ อ่ากำมือหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่ ป้า เอามาอย่างยากเข็นบ่ได้กินซ้ำทุกคนเลยขั้นตอนเฮ็ดก็ยากเนาะ อันการที่จะไปเอานั่นมันก็ยากอยู่แล้วเนาะทุกคนเพราะขั้นตอนจะมาเฮ็ดมันก็ยังอันนี้กว่าเก่าเนาะ แต่ว่า มันก็ถือว่ายากแหละทุกคนเลยแต่ว่าเฮ็ดเป็นนะมันก็ ก็ธรรมดาจังซี่นะ แต่สาวสีเบิ่งแล้วเพื่อจะได้กินมันก็หลายขั้นหลายตอนเนาะทุกคนเนาะ อืมคันเฮาเฮ็ดบ่เป็นก็เมาทุกคนเลย เนาะ ป้า เขาว่าปลานี่ใช้กินเนาะหมู่ที่ไปเอานำกันนะทุกคนก็รอจดจ่ออยู่เนาะแล้วก็จะเตรียมซื้ออัน มะพร้าวเนาะทุกคนเนาะ มะพร้าวว่าจะมานึ่งใส่นะแล้วก็เตรียมเตรียมอันฟักทองเตรียมหมักอื้อไว้เนาะทุกคนเนาะมานึ่งใส่กอยว่าซ่านทุกคน สุดท้ายเลยข้าวไล่ทุกคนเลยปลาเอาไปกินจนเบิด ไอที่ชาวซีหั่นนะเนาะย้อนย้อนไปเบิ่งคลิปสองสามคลิปคืนคืนหลังเมื่อกี้น่ะ ทุกคนไปย้อนเบิ่งเลยในการที่ชาวซีไปเอาในการที่จะมาเฮ็ดนะนะทุกคนโอ้บอกอะไรกับมัน <laughs> มันเหลือใจแล้วทุกคนเนาะแล้วก็แบบ อยากหัวน้ำแน่เนาะทุกคนเนาะแบบหัวกับหัวแทบจะบ่ออกโอ้ยตอนไปเอาเด้เมื่อยแทบอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ นี่ ปลาในหนองนี่คือแบบ มันจะมีปลาอยู่ประมาณสองโตสามโตปลาใหญ่เนาะปลาดุกปลาดุกใหญ่ก็ซ้ำกับอ่า ขาซาซีเลยอะทุกคนโตใหญ่เลยเอามาปล่อยช่วง ช่วงเดือนหยังเนาะที่มา ที่มาเมื่อก่อนนี้มาแล่นเอกสารเนาะซื้อมาใส่นะทุกคน ปลาโตใหญ่อะ ประมาณหลายโตอยู่ทุกคนแล้วก็ปลาปลาเก่าปีที่แล้วนำเนาะเพิ่น คือน้ำนี่มันบ่ได้บกนะมันบ่ได้แห้งเนาะทุกคนเนาะ ปลาใหญ่ปลาหยังที่หลงเหลืออยู่มันก็หลายโตอยู่แล้วก็ปลาปลาที่ชาวซีซื้อมาใส่ใหม่เนาะที่ซื้อมาจากฝั่งไทยหั้นนะทุกคนปลา อ่าปลานิลเนาะ ของปลานิล ซื้อมานะกะ โตละสองบาทเนาะ ประมาณห้าร้อยซื้อมากะประมาณสอง น่าจะสองร้อยห้าสิบโตนี่แหละทุกคนแม่นบ่ซื้อมาโตละสองบาท ซื้อมาปล่อยในนี่แหละทุกคน มันก็หลายแต่อยู่ปลาแล้วก็ปลาจากธรรมชาติเลยเนาะที่แบบน้ำมันลงมาทางป่าพุ่นเนาะทุกคนเห็นบ่ น้ำมันลงมาทางป่าเนาะปลาดุกนาปลาคอ ปลาปลาเข็งนาเนาะ สารพัดปลาได้อยู่ในนี่ทุกคนเลย เนาะหลังจากไอ้ที่มีแบบว่าเฮามาปล่อยมาอย่างนั้นมันก็ มีปลาตัวอื่นนำหั้นนะ สุดท้ายบ่ได้กินทุกคนเลย อันนี้ก็จะฮอดอัน อาวิทย์บุญออกพรรษานี่ก็เกี่ยวเข่าอะนะเฮาก็บ่ได้ไปเอาหรอกผู้ใดล้างเกี่ยวเข่าผู้ใดทุกคนในบัดนี้ก็ คันอยากก็ <laughs> อดเอาเนาะทุกคนเนาะ อันอุตส่าห์เฮ็ดเพิ่นซั่นหมู่ก็พากันหัวคอนกันอยู่ป้าทุกคนเลยว่า พากันไปเอานั่น หัวซุกหัวซุนรถ อีแตนก็ตาแตก รถมอไซค์ก็พัง คนก็บึกบืนไปเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้เมื่อยถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามัน มันผจญภัยนะทุกคนไปเบิ่งรถคลิปให้เนาะทุกคนเนาะ โอ้ยเนาะขั้นตอน อันแต่ว่าป่ากอยนะบ่อึดดอกเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามันอยู่ไกลทางดงพุ่นแหละเราต้อง อันนั้นอยู่ใกล้หน้าหมู่พุ่นแหละ มัน หน้าฝนในนี่ไปมันก็ไปยากเนาะรถรถรางไปมันก็โอ้ยโหดโหดแฮงทุกคนเลยแม้แต่คนขับรถเซียนแท้ๆขับรถอีแตนเขายังบ่กล้าไปเนาะแต่ว่ากลุ่มชาวซีนี่เพื่อนกันเนี่ยพากันไปมื้อนั้นหาป้ารถนะ เนาะ คันไผติดตามก็คือสิเห็นเนาะหลังจากคลิปที่แล้วเนาะทุกคนเนาะคันไผอยากเบิ่งการผจญภัยไปเบิ่งเด้อทางไปหน้าสาวซีโหดแฮงอีหลีโหดโหดแบบโหดอีหลี ขนาดอ่าสาวซี เคยเจอแบบทางโหดแล้วแต่สาวซีก็ยังบอกว่ายังโหดเนาะทุกคนเนาะ เอ้า ทุกคนบ่ได้กินเด้อกอยนะ สาวซีนะเบิ่งเนาะอันบอก เอฟ ซี ว่าวิธีเฮ็ดอันนี้ แล้วก็ตอนขั้น ขั้นตอนตอนที่จะเอาขึ้นมาตอนที่จะหนึ่งสาวซีว่าจะบอก เอฟ ซี อยู่แต่ว่า บ่ได้ได้แหละทุกคนเลย บ่ได้กิน แล้ว โอ้เสียใจแอบเสียใจหน่อยหนึ่งเนาะ เอ้าก็กินหากินต้ม หมักเดือย ต้มลูกเดือยไปเนาะเพิ่นปลูกเห็นว่าเป็นผู้เป็นพุ่มแถวผู้เนาะทุกคน อันนี้ก็มาจากข้างนอกเพิ่นเด้อทุกคน ฝนก็ตกนี่ฮะ พื้นก็เปียกชุ่มไปเบิดเนาะ ได้รับข่าวสาสีบ่เสื้อสาสีก็เลยลงมาเบิ่งเนาะ ว่ามันกินไปแทบบ่แบบย่านแบบแกล้งกันนะนะทุกคนว่าแกล้งสาวสีว่าไอ้ยังเอาไปกินเบิดแล้ว แต่ว่า สุดท้ายบ่มีเนาะทุกคนบ่เหลืออีหยังเลยทุกคน บ่เหลือไว้ให้สาวสีเลย ต้องได้ไปเอาใหม่เลยเนาะทุกคน คือช่วงนี้กันมัน บ่ค่อยมีไผเอามาขายเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ มันว่าเรื่องป่ามันก็บ่อึดดอกมันอยู่ดงค่ะ เอา อันนี้ก็ ถือโอกาสถ่ายบรรยากาศหลังฝนตกเนาะ ยามช่วงแลงๆเด้อทุกคนนี่ เป็ดไก่ทุกคน นะ เพาะเป็ดเพาะไก่ เพาะไก่เด้อทุกคนอยู่นี่นี่ นี่ มันจะมืดๆนี่อุ้ยอีหยังแซวๆมานี่ อู้ มันจะเป็ดบ่อยากไก่เนาะมันสิจิกเอาได้ทุกคนมันอยากเลยไก่นะ นี่ เพาะเพาะกับมือเพาะกับมือเลยตัวนี้ หิวเลยเนาะสวบเลยนี่ เสียงดังดังตัวเดียวนี่ แกก็บ่ได้ให้จับ เอ้าทุกคนเลย พาลงมาเบิ่งซับนี่เลยเนาะเสียงห่านอีกเสียงดังอีกเอ๊ะคุณ โอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เจ็บ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยเป็ดลุมสวบ ลุมลุม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะลุมสวบละทุกคนเอ๊ะ ลุมสวบทุกคนมึงนี่ เอ๊ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ เอาเอาขึ้นก่อนไปหา เกลือก่อนทุกคนเลยลุมสวบแล้วตอนนี้เจ็บแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไผมี ความคิดเห็นหรือว่าจังใดก็เม่นมาเนาะทุกคนเนาะเม่นให้กำลังใจสาวซีแน่เม่นเพราะว่าตอนนี้กำลังเสียใจอยู่เสียใจบ่ได้กินกอยเนาะเพราะว่าปลาเอาไปกินแล้วทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทุกคนเนาะ ไปกันเด้อบ๊ายบายสบายดีเด้อ